ดูโฮมพร้อมเซอร์วิส บริการจัดส่งสินค้าพร้อมการประกอบโดยช่างผู้เชี่ยวชาญของเรา ตรวจสอบสภาพสินค้าก่อนทำการขนย้ายและจัดส่ง สะดวก ง่าย และประหยัดเวลา จัดส่งสินค้าถึงบ้านและบริการประกอบโดยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ ลูกค้าสามารถตรวจสอบสินค้าก่อนการประกอบและติดตั้งได้ ทีมช่างตรวจสอบและเตรียมสถานที่ก่อนปฏิบัติงาน เตรียมประกอบสินค้าโดยช่างผู้เชี่ยวชาญ ไม่ว่าสินค้าขนาดเล็กหรือใหญ่ ช่างประกอบใส่ใจในรายละเอียดและการประกอบทุกขั้นตอน ตรวจเช็คสินค้าและทำความสะอาดก่อนส่งมอบให้ลูกค้า ลูกค้าตรวจสอบสินค้าหลังเสร็จงาน ดูโฮมพร้อมเซอร์วิส บริการจัดส่งสินค้าพร้อมการประกอบโดยทีมช่างผู้เชี่ยวชาญ